ผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ได้เฮบ้าง ครม.อนุมัติจ่ายเงินเยียวยาให้ครั้งเดียว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ ยินดีด้วยกับผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ขณะนี้ครม.อนุมัติจ่ายเงินเยียวยา สาม เดือน เดือนละ ห้าพัน บาท โดยจ่ายให้ครั้งเดียว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ ข่าวสารความคืบหน้าจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีที่มีมติในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า ตามที่กระทรวงแรงงานเสนอให้มีการจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นผู้ประกันตนที่อยู่ในระบบประกันสังคมไม่ถึง หก เดือน หรือเพิ่งตกงานในช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมา ซึ่งมีจำนวนประมาณ หกหมื่น คนครับ โดยจะเป็นการดำเนินการจ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือน เดือนมิถุนาถึงเดือนสิงหาคม หกสาม รวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โดยจ่ายเพียงครั้งเดียว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยครับ สำหรับวันจ่ายเงินที่ชัดเจนนั้นยังไม่มีการระบุออกมาที่แน่นอนครับ ซึ่งหากมีข่าวสารความคืบหน้าเกี่ยวกับวันที่จ่ายเงิน ผมจะรีบนำข้อมูลมาฝากโดยด่วนครับ ซึ่งหากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกระทรวงแรงงานโทร หนึ่งห้าศูนย์หก ครับ นี่ก็เป็นข่าวสารความคืบหน้าข่าวดีสำหรับผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ที่ได้รับอนุมัติให้ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท สาม เดือน โดยจ่าย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทรวดเดียวจากที่ประชุมมติครม.ที่นำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันครับ ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ประกันตนที่จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครั้งนี้ทุกๆท่านนะครับ หากมีข่าวสารความคืบหน้าเพิ่มเติม ผมจะรีบนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังโดยด่วนครับ ฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ